ลองหันซ้ายหันขวาดิหันซ้าย หันขวาหันหลังหันหลัง หันหลังด้วย กลับมาอีก อันนี้คือมีที่ใส่โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ใส่แม็กปืนสั้นได้สามแม็กนะครับ แล้วก็มีที่เสียบปากกา เสียบได้หนึ่งด้ามครับ แล้วก็ซิปใส่ได้นะ ได้ซิปใส่กระเป๋าตังค์ แม็กถอดออกได้ ถอดด้วย นึกออกนั่นแหละเออ
โทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์มือถือ ใส่แม็กปืนสั้นได้สามแม็กแม็กยาวก็ได้ใส่แม็กยาวแม็กปืนสั้นแม็กยาว ใส่ได้สามแม็กนะครับรุ่นนี้ โอเคครับแบบนี้แหละ ขอบคุณครับผม ล้างหันเดี๋ยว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 แบบมีปลดเร็วด้วยนะปลดเร็วแบบตัวล็อกเลยปลดเร็ว ปลดปุ๊บอ่าปลดแค่นี้เอง ขอบคุณครับ